อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณ
จินซัมและคุณ Kirisawa
อ่ะแล้ววันนี้อ่าล่ามแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหลันหลันนะคะ เป็นล่ามของจินซัมและ Kirisawa วันนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับคุณหลานหลานด้วยอ่าวันนี้รบกวนด้วยนะครับ
อ่า ค่ะโอเค
อ่าไป หล่อมาก
他说你
มาก
娘太帅了。
Very handsome. I love it. I love it. Oh yeah.
อ่ะ
Thank you.
โอเคเรา ice breaking เหมือน
有点
เดิม
Ice breaking ก่อนนะ
ด้วยการให้ guest ของเราแนะนำตัวให้กับผู้ชมหน่อยค่ะ
先介绍你们自己一下吧。
สวัสดีค่ะ ฉัน Kirisawa มาจากไต้หวัน ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ
ปรบมือหน่อย
เก่งมาก
โอเค very good very good อ่า
Very good. <laughs> โอเค next.
สวัสดีค่ะ ฉันจากฉันมาจากฮ่องกง
อ่า
ฉัน
It's okay, it's okay.
It's okay, it's okay.
ฉันชอบประเทศไทย
อ่า
อ่า
ปรบมือ นะครับ อันนี้ก็อันนี้คือคุณ Kirisawa
คุณจินซัง
คุณจินซัมนั่นเองอ่านะครับมา ให้เขาแบบไม่ต้องเกรงนะผ่อนคลายผ่อนคลายเลย
不要紧张，放松一点。
โอเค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 อ่ะนะครับมาคำถามต่อไปครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษสำหรับงานในวันนี้ครับ
啊，来到今天的活动做嘉宾，你感觉怎么样呢？
嗯，第一次来泰国活动真的非常开心，谢谢 CosCosSuki 的邀请，因为我从来没有来过泰国活动。
ก็ขอบคุณที่รู้สึกดีใจมากที่ได้มาประเทศไทยเป็นครั้งแรก แล้วก็ได้มางานนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
ครับ อ่า นะครับ อ่าข้อที่สามเลยลูกน้องเอมไป
ได้เลยค่ะ ทีนี้ขออนุญาตถามนิดนึง ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เที่ยวที่ไทยนะคะ ทั้งสองท่านมีที่ไหนที่อยากลองไปเป็นพิเศษไหมคะ
如果来泰国的话呢，呃，你们想去哪里玩吗？
那个有一个地方叫巴达雅，因为我很喜欢游泳跟潜水，然后我很想去，还想去一个什么猛男餐厅。
ก็ลมแหม่ อ่า Kirisawa นะคะก็อยากไปพัทยาค่ะ
พัทยา
อยากไปเล่นน้ำแล้วก็อยากไปร้านอาหารที่มีผู้ชายหล่อๆกล้ามแน่นๆ
ว้า ว นี่บอกเลย บ้านฉันอยู่ชลบุรี เดี๋ยวพาไปเลย
不甩不甩
พาไปอีกแล้ว
在พัทยา 他可以带你去。
พาไปอีกแล้ว
不甩。
ผู้ชาย หล่อหล่อ
OK OK cool。
ละลานตา ละลานตาเออบอกอุ๊ยเข้าแก๊ปมากเลยอ่ะคุณ Kirisawa โอ้ยจริตเข้ากันเนี้ยเลยอะไรถ้าเกิดอีกท่านนึงอยากอยากไปที่ไหนบ้าง
อ่ะคุณจินซัมบ้างนะคะ
那吉桑呢？
因为我第一次来泰国，这是我第一次，
อ่าที่
对，所以很想去清迈就拜神。
อ่า
听说泰国的神很
อ๋อไหว้พระเหรอ
ค่ะ
很灵，
อ่าเขาอยากไปเชียงใหม่ค่ะเพราะว่าอยากไป
对。
อ๋อ
ไหว้พระเพราะว่าได้ยินว่าพระที่เชียงใหม่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใช่
อ่า
แอบแอบด้นสดนิดนึงก็คือเนี่ยเพิ่งไปมา
他刚回来
ศักดิ์สิทธิ์จริงศักดิ์สิทธิ์จริง
โอ้
真的很灵。
confirm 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 อุ้ย
พี่โอ
เขามีเวลา
พี่โอ๊ต everywhere มากนะ
นี่คือฉันน่ะไม่สบายฉันก็เลยไปไหว้ครูบาศรีวิชัย
โอ้โห
ว่าขอให้หายไวๆก็หายไวขึ้นแต่ยังไม่หายมากแต่ก็ดี
สายมูจดแล้วนะ
ใส่มูจดแล้วนะอ่ะน้องเอไปลงข้อสามไปเอาเมื่อกี้เราถามแล้วเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะอ่ะ
ใช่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 
ข้อสี่ครับได้ข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนกันมาแต่ว่าอยู่คนละประเทศ
เออ อ่า
อ่ะอยากทราบว่าไปรู้จักมักจีกันยังไงเออ
รู้จักกันได้ยังไง
据说你们都在另一个国家，怎么来认识的呢？
我很喜欢一个呃，以及三 G E N 的的角色是 Follower Orbit 跟 Uki Violeta，他们的 C P 名字叫做 Cyborg。然后那个时候我很想拍 Cyborg 的照片，然后我就在我就网络上看到他出的 Uki 很漂亮，然后我就 message 他讯息说要不要跟我一起拍照啊？
我就用颜值吸引了他。
对。
ก็คุณ Kirisawa บอกว่าที่มารู้จักกันได้นะคะเพราะว่าต่างก็ชอบคู่ ship ในนิจิซันจิ อี เอ็น เหมือนกัน
อ๋อ
อ่า
ก็คือเฟอร์กับอูกิค่ะแล้วทีนี้ก็เห็นคุณจินซัมคอสอูกิเขาก็บอกว่าเขาก็เลยทักไปหาว่าโอ๊ยคอสอูกิสวยมากสนใจมาคอสด้วยกันไหม
อ๋อ
อ๋อ
อ่าก็คือเขาก็คือแฟนดอมเดียวกับพวกเธอแหละค่ะเอออันนี้เขาเสียงแฟนดอมที่ชัดเจนได้
อ่า
我都是你จิซันจิ อีเอ็น
แบบว่า you not alone นะ It's a party นะเนี่ย community for you เลยนะอุ้ยก็คือจุดเริ่มต้นก็คือชอบผู้ชายนั่นแหละพวกเราทุกคนเนาะเราไม่ต้องไปไหนกันไกลหรอกเนาะนะฮะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่น่ารักมากเลยอ่ะทีนี้ปกติครับคอสเพลย์ด้วยกันนะบ่อยไหม
就是经你们经常一起 cos 的吗？
很蛮很长。
很常是吗？ก็คอสด้วยกันบ่อยเหมือนกันค่ะ
因为我们喜欢的作品很都都一样，但是我们喜欢的风格是非常不一样。我喜欢很 sexy 的，他喜欢偏艺术感的，所以两个都拍。
<laughs> ก็คือเขาก็คอสด้วยกันบ่อยนะคะคุณ Kirisawa เขาจะชอบแนวแบบมีเรื่องเล่ามี story แต่ว่า
อืม
คุณจินซัมเขาจะชอบแนวแบบเซ็กซี่หน่อยๆอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องแบบ
อ๋อเซ็กซี่เปิดไหล่นะ
ใช่
แอบดูภาพข้างหลังอยู่
นี่นี่แอบดูภาพข้างหลังนี่มีความเปิดไหล่เซ็กซี่
เออ
ซีมาก
อ๋อ โอ๊ย อันนี้นะแป๊บนึงนะกูจะวูบ ใจจะวูบแม่
要加工。
Service ดีมาก
อ่ะป่ะน้องเอต่อลูกป่ะ
เออ ได้เลยค่ะ แล้วตั้งแต่ที่คอสเพลย์มาทั้งสองท่านมีตัวละครไหนที่คอสเพลย์แล้วรู้สึกว่าประทับใจมากที่สุดนะคะ
呃，从你们开始 cosplay 有什么角色对你们呃觉得最喜欢的角角色？
因为我们是 Cyborg 认识的，所以就是 Forker Ovid、Uki Violeta，我们有一组照片是跟美人鱼有关的。我们很喜欢那一组照片，因为拍起来很漂亮、很浪漫。可是实际上，他因为穿着那个人鱼的尾巴，然后在那个游泳池上跟尸体一样站不起来。
I crush me ก็คือผลงานที่ชอบที่สุดนะคะก็เป็นอูกิกับเฟอร์เกอร์เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าจะเป็นอูกิเวอร์ชันที่เป็น
อ่า
mermaid ค่ะเขาก็บอกว่าแบบดูในรูปเนี่ยดูโรแมนติกมากแต่ว่าพอไปถ่ายจริงๆแล้วก็คือต้องคอยกดหางอูกิตลอดเวลาเพราะว่าหางอูกิจะลอยน้ำ
อุ้ย อ่า <laughs> เป็นเวอร์ชันแบบ Ariel
Mermaid
ใช่
The Little Mermaid อ่าและเขายังมีงานอดิเรกด้วย
ใช่ อ๋อ
เออได้ข่าวว่าสองคนนี้เขามีงานอดิเรกเขาทำอะไรกันบ้าง
อ่า
除了 cosplay，你们还有其他的爱好吗？
嗯，我喜欢，我很喜欢唱歌。
คุณ Kirisawa ก็จะเป็นร้องเพลง
อ๋อ
因为我很喜欢 K-pop，还有 A K B 四十八，
โอ้
所以 yes。
อ๋อเหรอ
โอ้ แฟนคลับของ เอ เค บีสี่สิบแปด
I love you, I
เนี่ย
I you อ่า
want you.
อ่ะ
โอ้
ก็บอกว่าว่างๆก็ร้องเพลงกันบ้างเต้นกันบ้าง ดังนั้นเวทีนี้
อ่า
วันนี้
อ่า
เขาจะมา ทำการแสดงสดๆให้กับทุกคนได้ดูกันแล้ว
เอาละ อ๋อ
ไหนใครอยากดูขอเสียงกรี๊ดหน่อย
想看你的他们的表演。
OK，好。
งั้นเราจะส่งเข้าการแสดงก่อนแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเรามาปิดจบไปด้วยกันอีกทีหนึ่งอ่ะ
ปิด ได้เลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วครับขอเชิญชมการแสดงพิเศษจากสองหนุ่มนี้ได้เล
ค่
ย
我们首先来唱歌，来献上一个，好，你唱歌。
ะ
Fighting Fighting
Fighting，
Fighting
听。
โอเค ด้านหน้าก็คือตายเลยค่ะ
Sudden ringing, I slowly get up and turn off the light. Already fed up. It echoes loudly inside my conscience, reminding me that tomorrow's hopeless. I slowly routine in my my conscience, moving, dying, just getting darkness. I waste time trying, but time still goes on, forever ending, a standing time. Slow the fuck down, just hold a minute. I like his getting out of control. Moment pass by, but I just time got the power can just keep moving on. Time to moving, a chronic nightmare I can't escape from, I can't absorb. Holding on to the hands of time, but the hour hand just keeps moving on.
Can't you slow down, but hold a minute. My life is getting out of control. Moment pass by, but I just can't go. I cannot keep on, I feel running. Time still moving, a chronic nightmare I can't escape from, I can't absorb. Holding on to the hands of time.
Slow the fuck down, just hold a minute. My life is getting out of control. Moment pass by, but I just can't got the hour hand just keeps Moving on, time's still moving, a chronic nightmare I can't escape from, I can't obscure. Holding on to the hands of time, but the hand of hours is moving on.
ว้าว
ขอบคุณค่ะ ปรบมือ
สุดยอดอ่ะโอ้โห
อ่า พี่โอ๊ตเอาอะ เอาเรื่อง
สุดยอด very good
อ่า
อ่ะอันนี้คือของคุณ Kirisawa
ใช่แล้ว
ไปไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวอยู่เตรียมตัวอยู่
แฟนดอมเธอบ้าง เอ เค บี
อุ๊ย อยากรู้จังว่าจะแสดงอะไร
สรุปก็คือมีนักแสดงและยามาเอมนะคะ
ไม่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ที่จะขึ้นไป cover dance เดี๋ยวให้เตรียมตัวสักครู่อ่า
ใช่ใช่ใช่ แน่นอนว่ามาทันทีเราต้องมีการ
ทำหลายหน้าที่
ใช่
ต้องเป็นแฟนแคมให้เพื่อนด้วย
ใช่
แล้วก็คือต้องขึ้นโชว์ด้วย
ใช่ก็เมื่อกี้คือแบบว่าถ้าแบบไม่จบเนี่ยไม่ไม่ไม่หยุดกดอัดนะเออ
ถ่ายจนวินาทีสุดท้ายอ่า
ถ่ายจนวินาทีสุดท้ายเต็มที่เพื่อเพื่อนมากจริง ๆนะคะ
นี
อ่ะเดี๋ยวร่อสักครู่หนึ่งนะคะ
ได้ เดี๋ยวรอสักครู่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวนี่อ่าเตรียมตัวให้ดีนะคะคุณ
มีเซอร์ไพรส์
คุณ Ginsum จะมีเซอร์ไพรส์ตอนการแสดงด้วย
อ่า
อ่า ไม่บอกว่าเป็นอะไร
เออ
เดี๋ยวจบการแสดงเราจะสรุปให้ฟัง
เดี๋ยวค่อยบอก ใช่ อ่ะ
พร้อมไหมครับคนดู
อ่า
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคให้เขาขึ้นไป standby ก่อน
อ่ะ
ต้องทำหลายอย่างแป๊บนึงนะ
ได้ It's okay, it's okay.
ต้องทำหลายอย่างแป๊บนึงหลายหน้าที่คนนี้โอเคนะโอเค Are you ready โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูการแสดงกันเลย
โอเค ready
Hey, you, never
อ่า โอเค สุดยอดมาก แล้วแบบพี่ก็เออ so
พี่โอ๊ตเหมือนยังไม่หมด มันยังไม่จบ
เอาเหรอ ยังไม่จบเหรอ
เดี๋ยวมีอีกเพลงหนึ่ง
เอามีเพลงหนึงเห รอ
One more อ่าโอเค
อ๋อโอเค อ่า นึกว่าจบแล้วนึกว่าจบแล้ว
君は完璧で究極この現れない一番星
อ่า อันนี้เรียบร้อยแล้วของจริง
อ่ะใช
โอเค่อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญคุณ Kirisawa นะคะขึ้น stage อีกสักรอบหนึ่งเนาะเพื่อฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยนะคะ
อ่าเชิญได้มา ได้ เอ่อคุณ Kirisawa
คุณ Kirisawa
please on stage
เพลินเพลิน
อ่า หยุดถ่ายแป๊บนึง ยัง
ลืมลืม
คิวยังไม่จบค่ะ น่ารักเหรอ
เอ็นดู
คือแบบว่าความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ soulmate กันอะ
ไม่หยุดกดจนหยดสุดท้าย
เออ ตอนคุณ Kirisawa โชว์ใช่ป่ะ คุณจินไอ้คุณอะไรนะ
คุณจินซัมก็
คุณจินซัมก็เป็น cameraman
อยู่อย่างเงี้ยไม่หยุดไม่หยุด
พอคุณจินซัม on stage
นี่ก็ cameraman
Kirisawa ซังก็คือ cameraman
yeah โอเคเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าเมื่อกี้ที่ทุกคนได้กันไปนะคะคุณจินซัมเขาบอกมาว่าใครที่ได้ของรางวัลเหล่านี้ไปสามารถเอาไปให้เขาเซ็นที่บูธ
เออ อ่า
ได้เลยนะคะเอ
ไม่นะชอบอะไรสุดหรือป่ะ
อ
ชอบไอ้หนุ่มสองคนนี้มากเลยอ่ะ มันนั่งอยู่แล้วก็ แบบเออ
อยากได้
เอ๊ะ กูจะแย่งผู้หญิงดีไหมวะ เออเอ้ยกูเป็นผู้ชาย เออไม่เป็นไรให้เขาไปก่อน แต่แต่แววตามันคือแบบดาวขึ้นแล้วอะ
เป็นโฮชิโนไอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปที่บูธเดี๋ยวไปที่บูธเออ
โอเคค่ะอ่ะ
อ่ะสุดท้ายครับ
สุดท้ายให้ทั้งสองท่านนะคะฝากผลงานหรือว่าฝากอะไรกับแฟนๆชาวไทยก็ได้ค่ะ
ฝาก อ่า
那么到最后，我们想啊，跟今天来见你的粉丝说什么样什么呢？
เอออ่า
ฉันรักคุณ
อะ ฉันก็รักคุณค่ะ เออ
ถ่ายรูปเดี๋ยวชอบ
ไอ้หนุ่มยิ้มอะไรอ่ะ
ฉันชอบคุณ
อ่า
เออ สั้นๆแต่ว่า
ได้ใจความ
ได้ใจมากๆ
คุณสามารถเข้าใจไหม What?
เข้าใจ
สามารถเข้าใจไหมอธิบายมาคุณสามารถ เข้าใจไหมคุณสามารถเข้าใจไหม
เข้าใจไหมเข้าใจ
เข้าใจ
อ่า
I try my best.
อันนี้อันเนี้ย
I try my best. ไทยไทยสาไทยยามา
ภาษาไทยยากมาก
ภาษาไทยยากมาก
เออ
ยามายามา
แต่ว่า
fighting fighting นะ
เออแต่ว่า you so very good แล้วนะแบบ very good very good แบบ
เฮ้ย you Thai accent
เออ it's
very good นะ
it's okay นะ
โอ้ยโอเคนะ Thai accent is very good นะ
เออ
อ่ะ เมื่อเขาบอกแล้วว่าเขารักพวกคุณเขาชอบพวกคุณ แล้วพวกคุณรักเขาไหม รักเขาไหม
爱。
อ่า
โอเค
It's a lover for you นะเอ
อ่า love you too.
อ love you too นะอ่ะวันนี้น่ารักมาก ๆ เลยกับทั้งสองคนของเราที่มามอบความสุขรอยยิ้มให้กับเราวันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วย
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไปเจอ ทั้งสองท่านที่บูธได้นะคะ
Thank you very much แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูผู้ชายหล่อหล่อ
I only know bullshit.
แล้ว
เยี่ย
แล้วไง
เจ็ดเจ็ดสิบหกกะลาดเลียบทางด่วนเดี๋ยวพาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแล้วไงต่อเราพาไปทำบุญต่อ
เยี่ยแล้วก็พาไปทำบุญ
งง งงมากอันนี้งงแล้ว
Okay.
โอเค โอเค อ่า ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่แหละ
ขอบคุณค่ะ
เจอทั้งสองท่านที่บูธได้
ศิลปินที่ศีลเสมอกับฉัน
บ๊ายบา
บ๊ายบ
คนนี้แหละ
ย
าย
รักตั้งแต่ตอนเดินขึ้นมาแล้วบอกว่า